ที่เป็นแบบ โรงเรียนใหม่ไงที่เป็นมีโทรศัพท์ไงให้หาเล่นด้วย
เหรอ
แบบที่มีเพื่อนเยอะๆหลายๆ18 18 18 18 18 18 18 18 18 18ที่โรงเรียนยังไม่ชื่อว่าอะไร เพื่อน
โรงเรียนมหาไทยใช่ไหม
ไม่ใช่เพื่อนยังไม่อยากชื่อว่าอะไร
ไม่รู้
ไออุ่นไง
ไออุ่นเหรอ
ใช่
แล้วเพื่อนเจ้าผาชื่อว่าอะไรมีเพื่อนไหม
มี แต่หาไม่รู้ชื่อเพื่อนเลยว่าเพื่อนชื่ออะไรอ่ะ ถ้าเพื่อนหามีบอสไงค่ะลืมบอสเลย
บอสเหรอแล้วบอสอยู่ไหนล่ะ
บอสที่เป็นตัวใหญ่ๆ
บอสที่เป็นตัวใหญ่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 
เป็นปีศาจเถอะ
เป็นปีศาจเหรอ
ที่เป็นปีศาจอะ ที่มันตัวใหญ่ๆไม่ฆ่าใครอะ
ทำไมไม่ฆ่าใครอ่ะ เจ้าผาฆ่าใครไหม
มัน น่ารักไงปีศาจ
มันน่ารักเจ้าผาก็น่ารักใช่ไหม
ปีศาจตัวเล็กๆที่น่ารักอะ
ฮาย สวัสดีครับพี่ๆก่อน สวัสดีครับผมชื่อยอดผาวันนี้มันไปโรงเรียนครับปวดฟัน บอกพี่ๆสิ
ทำไมอันนี้ใหญ่จัง
อันนี้มันใหญ่กว่าของยอดผาเหรอ
อันนี้เอาอันนี้เสียงอะไร
เสียงเปียโนเอ้า พี่ไปอาบน้ำอยู่เลย
อะไรนะ
พี่ไปอาบน้ำอยู่นะ
ใครอาบน้ำ
ยอดผาไม่อาบน้ำไงใช่ไหม
พี่อายอาบน้ำทำไม
เอ้าทำไมถึงถามอย่างนั้นล่ะ ยิ้มให้พี่เขาดูหน่อยสิเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนฟันละเดี๋ยวพี่ไปพาไปเปลี่ยนฟัน โอเคไหม ว่าแต่วันนี้แปรงฟันหรือยัง
ตา ย ตายอะไรก็ได้
หรอ ใช่
ซาซา ซา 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 ซา
แต่เยอะ
ซา ซา
เอ้า
ซา ซา ซา
ยอดผาลองกดสิ
ซา ซาให้พี่ปายพูดว่าซาอะไร
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ซา
อะไร
เล่นอะไร เล่นอะไร
เล่นอะไร
เอออะไร แมนอะไร
ใช่ แมรี่
ไม่ใช่
แมรี่มี
Slender Man ไง ก็คือเกี่ยวจาก Slender Man ที่มี
โอ้ Slender Man แล้วมันมีเหรอ
หนวด ที่มี
Slender Man พี่ไปเห็นแต่สไปเดอร์แมนนะ
Slender Man มันก็ มีแต่ Slender Man นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อันนี้อยู่กับอาจารย์นีครับสวัสดีครับอาจารย์นี
มีเด็กคนหนึ่ง
สวัสดี
ไลฟ์สดเหรอ
ป่วย
อะไรครับ
ครับ
สวัสดีครับ
มีเด็กคนหนึ่งป่วย
วันนี้ก็ มีคุณครูนักเรียบเรียงที่คุณครูต่อพูดถึงก็คืออาจารย์เอเอ้า
อย่าเพิ่งพูดก่อน
ให้เขาพูดก่อนได้ไหมล่ะก่อนที่อาจารย์เอจะมาเก็บของ
เอ้าเพิ่งล้านวิวเมื่อกี้เองของ
ขึ้นร้านวิวเหรอ
มีเด็กน้อยคนหนึ่ง
น้องไข่มุก
เอา
เขาป่วย
ฝากด้วยนะครับ
อ๋อฝากเพลงน้องไข่มุกด้วยนะครับ
มีเด็กน้อยคนหนึ่งเขา
ชื่อว่าเพลงบอแมนโอ้ซ้ำนี่เลย
ซ้ำนั่นเดี๋ยวบ่
ซ้ำนันในวอตอนนี้ทะลุ1 ล้านวิวแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่ช่วยผลักดันน้องไข่มุกนะครับแล้วก็พี่ๆทุกคน
มีเด็กน้อยคนหนึ่งเขาป่วย มีเด็กน้อยคนหนึ่งเขาป่วยใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาก็ไปโรงเรียนก่อน
ก็ ต้องให้เขาพูดก่อน
พระนั้น แล้วมันก็ได้เจอ
ใส่ถ่าน
อ๋อ
Slender Man
กี่ก้อนฮะ
เอาทะเลนเนอร์
เจ้าขาใส่ถ่านกี่ก้อน
ได้หาใส่ฐานกี่ก้อน
ข้ามไปหา Slender Man
เมื่อไหร่ถ่านจะหมด
ตอนไหน คะ
Slender Man มันจะหาเหยื่อ
จะใส่ฐานกี่ก้อนบอกคุณครูก่อน โรงเรียนไม่ไปนะคะวันนี้ปวดฟัน
ถ่านกี่ก้อน
นั่นไม่พูดด้วยนะเนี่ย
ใครไม่พูด
น้องก็พูดก่อนสิพูดกับ พี่ถามว่าใส่ฐานกี่ก้อนนี่ไง นี่ อันนี้ก็
เอ้าไม่เปิดเลยเนี่ย
มันแยงตา ก็ขอบคุณอาจารย์เอนะครับที่ให้วันนี้ให้ยืมห้องให้ยืมห้องตลอดเลยที่ครูต่อรักมานักเรียบเรียงนักอาจารย์นักไอ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ เรียบเรียงคนที่ครูต่อพูดถึงก็คืออาจารย์เอครับทุกครั้งเลย
พูดถึงว่ายังไง
ใช่บอกว่าคุณครู ก็คือพี่เอสละห้องให้ไง
อ๋อ
แต่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ให้ที่อยู่นี่ทำที่ไหนก็ได้
อ๋อ
แค่มีคีย์บอร์ดแต่ว่าถ้าจะอัดเสียงก็ต้องใช้
คีย์บอร์ดแบบนี้อ่านได้ไหมพี่
น่าจะได้อยู่นะ ได้มันมีที่ต่ออยู่
ได้แล้วในคีย์บอร์ดออฟฟิศใช้ได้เลย ยอดผาครับงวดนี้หวยออกเลขอะไร
10
บอกเรื่องเขาไปสื่อเลย
บอกหนึ่งหอดหนึ่งหอดสิบหน่อยอะผาเป็นไงล่ะ
แล้วยอดผาพูดเลขขึ้นมาเลขอันทันทีเลย
เอายอดผาแล้วยอดผาเล่นนะพี่บาจะเป็นคนร้องเพลงโอเคไหม มัน อย่ามาทำน่ารักตรง นี้ มันไม่ดี รู้ไหม จ้องตาเธอ ที่ ไร เป็นฉันที่วนกระวายทุกทีอยากจะบอกว่ารักเธอ แล้ว ให้หมดแล้วตอนนี้ฉันควรทำไง ดี มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับใคร
เจ้าผา
เย้ เก่งมาก เอาย่าผาร้องเพลงนะ พี่ไปจะเล่นให้โอเคไหม ฮะ มันไส้ยาผาจังเลยอาบน้ำบ้างหรือยังชุดนี้ใส่ตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่าใช่ไหม ใช่
ใช่
แล้วตั้งแต่ตื่นนอนตื่นเช้าขึ้นมาแปรงฟันหรือยัง ฮะ แปรงฟันบ้างหรือยัง
ยัง
ยังเหรอ สวัสดี14,000ท่านครับ ย่าผาสวัสดีป้าป๋าหน่อย
สวัสดีป้าป๋า
วันนี้ย่าผามาเรียนร้องเพลงกับพี่ปายครับ วันนี้ย่าผามาเรียนร้องเพลง ใช่ไหม ไหนลองร้องสิฝนเทหรือยัง ฝนเทอะไรตะวัน ฉลามอะไรนะ ฉลามอะไรนะ
ฉลาม ฉลามอะไรอ่ะ
ฉลามอะไรฉลามคนนี้ที่มีแต่ตะวัน
ฉลามทะเลจะแม่แต่ตะวัน
เรื่องราววันวานมีของทิ้งไป
เด็ก
อย่าทำนะ ได้ไหมได้ไหมเลย
ได้ไหมอะไรอ่ะ
ได้ไหมใจฉันมันอ่อน อ่อนแอ แล่
แอเล่
เอ้าทำอะไร นั่งตรงนี้เหรออ่ะ เอ้ายอดผาตกเฟรมอ่ะ ยอดผาต้องไปเปลี่ยนฟันแล้วไปเปลี่ยนไหมฟันไหนดูสิ คุณหมอบอกว่าต้องไปเปลี่ยนฟันแล้วนะโอเคไหม
ฟันเด็กเหรอ
ใช่
หมอฟันเด็กเหรอ
ใช่หมอฟันเป็นผู้ใหญ่จะทำฟันให้เด็กโอเคไหม
ร้านหมอฟันใหญ่อะ
ใช่ร้านหมอฟันใหญ่เดี๋ยวพี่ปายไปเปลี่ยนฟันรอบหน้ายอดผาก็ไปเปลี่ยนเหมือนกันโอเคไหม
ร้านหมอฟันใหญ่ มันแพงกว่าราคาไหน
มันแพงกว่าราคาไหนพี่ปายก็ไม่เคยเปลี่ยนฟันไง โอ้พี่ปายเคยเปลี่ยนอยู่แต่นานมาแล้ว
แต่พี่ปายเปลี่ยนที่ไหนอะ
เปลี่ยนกับคุณหมอนี่แหละยอดผาก็ไปเปลี่ยนกับคุณหมอไหม
คุณหมอชื่ออะไรอะ
คุณหมอ คุณหมอ คุณหมอชื่ออะไรวะพี่ปายลืมแล้วเดี๋ยวพี่ปายพาไปหารอบหน้าได้ไหม อยู่ตรงไหนมีทางได้ไหมให้
พี่ปายไปถอนฟันแล้วออกมาได้ตั้งไหน
โอ
ป๊า
้
มันขยันระดับโลกนะนี่
ครูมาแล้ว สวัสดีครับครู
มันไม่ได้ขยัน เก็บเสื้อ
ครูครับผมไลฟ์สดอยู่
ความเขียว มันไม่ได้เป็นคนขยันธรรมดาเนี่ยเป็นคนขยันระดับโลกโลกนี้เลยอ่ะ
มาแล้วครับครูของเรา
เรียนด้วยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสายด้วยโอ้ไปมารออ่ะขยันแบบ ขยันไปไหนอ่ะ
วันนี้ผมตื่นเช้าครับ
อ๋อเห็นกิน
เดี๋ยว ใช่ปะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครูครู ครูครูครู
ครูคุณครูครูครูมาแล้วครูครู
ครูครู
ครูครู
ครูต่อรักของ
เขาเรียกฉัน เขาเรียกฉันครูครูทั้งประเทศแล้วเนี่ย
ครูต่อรักของเราเองครับมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาน้องไปส่งก่อนนะ
อันนี้ชื่ออะไรนะไม่เคยแนะนำคุณรักเลย
ชื่ออะไรครับเอาบอกก่อนชื่ออะไร
อันนี้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อยาถา
ฮะ
ยอดผาครับ
อ๋อยอดผา
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเพราะว่าปวดฟันใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้ไม่คล่องปือเลยปวดเมื่อเช้าตอนนี้หายแล้ว
หายแล้ว
อยู่ดีๆก็หายนะ
ไป ไปครับไปเรียนกัน
สู้ๆ
เดี๋ยวผมต้องเอาน้องไปเก็บก่อนนะครับคุณครู
ได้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 
ปะ ไปเล่นคีย์บอร์ดของตัวเองโอเคไหม คีย์บอร์ดอยู่ข้างล่างเลยของตัวเอง
มีเหรอ มีด้วยเหรอ
มีคีย์บอร์ดเด็กน้อย
ของตัวเองด้วยเหรอ
คีย์บอร์ดของยอดผา
อมยิ้มใส่คุณตอนรับทำไมเนี่ยฮะ
ไม่กล้าลงไปคนเดียว
ชอบคนสวย
เดี๋ยวพี่ไปพาลงไป ชอบคนสวยไหม
ชอบคน
ชอบคนสวยไหม
ยังไม่ชอบ
อ้าวครูยังไม่ชอบนะ
อะไร
ยังไม่ชอบ นี่กองยอดผาใช่ไหม นี่มีกองยอดผาด้วยนะ ไปเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวไปส่ง
สีชื่ออะไร
ฮะ คุณครูต่อรักไงเฮ้ยยอดผาไปหวัดดีครับคุณต่อรักยัง บอกว่ายอดผาไปก่อนนะครับ
ยัง
ต้องไปหวัดดีก่อน เดี๋ยวพี่ไปส่งใหม่ มาหวัดดีครับคุณครูต่อรัก ไว้เจอกันนะครับ โอเคไหมไปพูดแบบนี้กับคุณครูนะ เอา
โทรศัพท์จะรับที่ไหนนะ
เอาหวัดดี เอา
แป๊บนึงค่ะ
ไปแล้วครับไป
ไป เดี๋ยวไปส่งในรถกันดีกว่า
ไปแล้วเขาไปแล้ว
มา ไปกันดีกว่า เราทั้งสองคน โอเคไหม
ไป แล้ว
ใช่ ไปแล้ว
ไป แล้ว
มา
เขาไปแล้ว ไป แล้ว เขาไปแล้ว
ขออนุญาตมาส่งครับไป แม่เดี๋ยวหนูไลฟ์สดอยู่ผมจะไปเรียนแล้ว
เข้าไปในไอจี
เข้าไปทำอะไรในจี
มีคนแท็กกูในไอจีแล้ว
แท็กทำไม
เข้าไปดูแล้วกูก็ดูไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอก บ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับทุกคนฝันดีครับ